สวัสดีค่ะแม่จ้า เราอยู่บ้านเจ้าภาพเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ ใกล้จะได้เริ่มงานแล้วค่ะ โอ้เจ้าภาพมีชาวต่างชาติด้วยค่ะ แล้วเว้าไทยสิ
Very good ร้านสวิต เงินล้านไทยมันน้อยเนาะ ถ่ายรูป
อยู่บ้านเจ้าภาพเนี่ยจ้ะกับพ่อเอกเราไปกินข้าวบ้านเจ้าภาพ อ๋อ เราไปกินข้าวบ้านเจ้าภาพกับพ่อเอกจ้ะ
มามาสลัดตา
ขอบคุณค่ะ
สบายไหมเห็นไหมคะ มืดไหมเห็นแต่ไม่หมด
มืด มืดอยู่ดิ มืดอยู่
หันหน้ามาฝั่งนี้ค่ะหันหน้ามาฝั่งนี้
เออ สว่างแล้ว ได้แล้วค่ะ
เอาได้ไหมหมดไหมมานั่งได้ไหมนั่งได้ไหมคะ
นั่งได้ค่ะ ข้างหน้าก็นั่งได้นะคะ
มามาค่ะพี่มามาเข้ามาเร็ว
น้องนั่งข้างหน้าก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณพ่อยืนก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
บีบเข้าเลยค่ะ บีบเข้าเลยค่ะ บีบเข้าเลยค่ะ
เอาวงแล้วเว้าได้ไหม พูดชัดมากเลยค่ะ
ใช่ครับ จอบฟังด้วยครับ
เออ จอบฟังด้วย
จอบฟังด้วย
ว้า จอบพ่อแม่ ว้า จอบฟังด้วยท่าน
จอบฟังด้วย
จอบฟังด้วย เราอยู่ประเทศไหนจ้ะแม่
สวีท
ขอโทษค่ะ โอ้ แสดงว่ามาอยู่บ้านเขาโดนเลยเด้อเนาะ
ดีมาก ดีมาก
ดีมาก
อ่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ดีมาก
ว้า
ใช่
น่ารักแท้
บ้าเตมิกเอาหน่อยนี่
น่ารักแท้
ใช่ เอาอีก เอาอีก
เอาอีก
เอาอีก เอาอีก
ตอนนี้ครับ นี่ที่นี่ มาครับ ที่นี่ครับ
โอ้ยเป็นฝรั่งที่พูดไทยได้นิดหน่อยค่ะ ครับผม ครับ
หมอพูดฝรั่งได้นิดหน่อย
เอาพูดฝรั่งได้นิดหน่อยค่ะ
ใช่
บอกเก่งอยู่ดิ
พูดภาษาไทยได้นิดหน่อยครับ
อ๋อ
โอ้
ใช
จอบ
่
จอบแหม่
ใช่
จอบซ่อมเบิงอยู่
ครับผม โอ้ดีมากชอบชอบชอบ
ดีมากชอบ
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับผม เป็นสาวันโชว์
หนึ่งสองสาม อาบน้ำอยู่หนึ่งสองสาม
<laughs> อุ้ย ใครมาจับเรา
มาก
<laughs> ดูดิเราฉัน นึกว่าผู้ชายมาจับตกใจหมดเลย
วาย
บาสอนพ่อเจ้าภาพค่ะเราเอาไทยอย่างชัดเลยไหม เนี่ย จอบอยู่สัน จ้ะจอบจอบอยู่สันเนี่ย แล้วก็เบาชัดจ้ะจ้ะ
แล้วอยู่โดนหรอปะคะแม่
อ๋อ
แล้วคนอุดร
อุ้ย
แล้วคนอุดร
อ่านระเบียดกันไปเห็นฮอดผู้หนึ่ง
แต่เราหนา บ่ไปฝรั่งหลายเนาะ
เราอยู่ประเทศใด
เอาถามแล้วเลยเอียงเกาะสวิต
สวิต
ทำไมเนี่ยคนจะทายอยู่คนกำลังว่าจะ
เอ้า ว่ารู้แล้ว
อ๋อ
ไทยรูปสำหรับเขา
เสียงเขาเจบี
กะเลยท้ายอยู่บ่
ชอบถ่ายรูปได้ไหมครับ
แต่หุ่นเราบ่คือฝรั่งเนาะ
เรามาของแปลกเรามาของแปลก
โอ้
เรามาจังสี่นี่เอง หันหน้ามาทั้งพี่หันหน้ามาทั้งพี่
ป้าขอถ่ายรูปกับเจ๊พวงไหม
ถ่ายรูปให้หน่อย
โอ้ ขอโทษค่ะ
โย่ไอ้
พี่โต้งมันอยากถ่ายรูป
ป้าขอถ่ายรูปกับเจ๊พวงเนาะ
ได้ไหม
ได้โอเคมาลิน
คุณแหล้วเพราะวันนี้ยิ้ม ข้างหลายเนาะ
เออเออ
ดีมาก ครับผม ครับผม
สอดแกล้งเด้อวันนี้สอดแกล้ง
สอดแจ้งด้วยจ้า
สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
แสดง
สวิตเซอร์แลนด์
ได้ได้
แม่รักเลยแม่รัก
จ้าสวิตเซอร์แลนด์ค่ะโอ้ได้เป็ดนี่เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนสามีเป็นสามีไม่มา
อ๋อ
สามีอยู่สวิตเซอร์แลนด์
อืม
เรามีเจ้าภาพ อันนี้เป็นเพื่อนของสามี
อ๋อโอ้เราโสด พี่กี้เราโสด
ฮะ
เราโสด
โสดบ่โสดค่ะ
เจ๊พวงเราโสด
แล้วโสด
เราโสด
แฟนหนูตายแล้วสองคนค่ะ
วะ
อยู่สวิตเซอร์แลนด์อยู่ซูริกค่ะ
จริงเหรอ
ใช่เหมือนกันเรียก
ดีมาก
บอยเป็น
จริงเหรออ๋อ ดีมาก
โอ้ยดีมาก
พวกมันนี้จ้า
ใช่
เอาไปให้ปีเตอร์มันตายแล้วสองคนจ้า
ใช่
ประกาศเสียงแล้ว
ใช่เราพักอยู่เมืองลูเซิร์นครับ ไม่ไกลเมืองลูเซิร์นครับใช่ลูเซิร์นใช่
ลูเซิร์นกับซูริกมันจะไกลๆ
ใช่ประมาณ40กิโลไม่ไกลครับ
ตอนนี้
ใช่
ไม่เลย
โมแมนบอก
พ่อใหญ่อันนี้แหม
โอ้ย
โอ้โหโอ้ยังดี
โจบมาเป็นมา
บ่ได้มาจ้ะมื้อนี้ เราไปธุระ เดินทางกรุงเทพบ่จ้ะมื้อนี้ จะพามารอเบิ่งนะ
ไม่ได้ ก็ใช่ก็ใช่ ทุกอย่างดีครับ ชอบอยู่นี่ ชอบถ่ายรูปได้
มามามาพามาถ่าย มาถ่ายที่โฟโต้
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับผมครับผม
โอ้ยสอบหวัง
สอบพวง
โอ้ ย
เป็นว่าได้อันผัวต่างประเทศนะเนาะ
โอ้ยไปแล้วบุญ
เป็นว่าได้ผัวต่างประเทศนะเนาะ
เบียนนั่งไห้แล้วเบิ้งเบียนนั่งไห้แล้ว
ที่นี่ ไปแล้ว
ว้ายไปแล้ว
นี่ไปอร่อยที่นี่เอาก็เป็นเรื่องนี้
โอ้ยพี่จีก็บ่ได้ดอกเจ้าอ่ะ
ขับมาได้แล้ว
มาได้เลยค่ะมื้อนี้สอดแจ้งค่ะ บ้านนาวังบ่พี่เอกบ้านนาวังบ่จ้ะ
บ้านหน้ากลางตำบลหน้าวัง
อันเขากินเลี้ยงวิญญาณเอาอีหยังแน่
ตำบลหน้า
จากสวิตเซอร์แลนด์
มีแต่เจ้าภาพมันเตรียมมาได้จ้ะแม่
อะไรให้เตรียมอีหยังแน่ คือบ่เคยเห็นบ่รู้จัก
พี่ต้องถามผู้เฒ่าจ้ะ
เอาพวกมึงจะบังเงกซะละ
เพิ่นสิเรียกวิญญาณเรียกอันต้องเอาอย่างมาเนี่ย
ต้องให้ถามใคร
เอาก็ต้องถามผู้เฒ่าเพิ่นอยู่วงโดนตัว เฮ้ยสัน
ก็ยังหลอนตัว
แต่ละพญายหลอดไปที่นี่
เดี๋ยวหนู
ผู้จะได้พญายหลอด ไม่ได้เตรียมคือ
มีไม่ได้
แม่ปีแม่เดี๋ยวหนูไปถามเพิ่นให้จ้ะ
ได้ครับ
ไปพุ่นแล้ว
มี
เจ๊พวง ไปเตรียมของมาให้เจ้าภาพเรียกดวงวิญญาณค่ะ โอ้ยเห็นผู้เบาไปได้เลยเนาะ
ได้เลย
โอ้ยไปเตรียมของ
เห็นผู้บ่าวได้เลย
โอ้ย
เห็นว่าเขาเจ้าโสดเห็นผู้บ่าวไม่ได้เลย
เดี๋ยวให้เราเตรียมให้จ้ะแม่
สายฟอเลย ผมอกหักเลยไหม
ปาดแอดมินเป็นรองให้นะคะ
เมียฟัน
เดี๋ยวว่าไปเบิ่งหน้าเวทีค่ะ พุ่นพุ่นพุ่น ปาดหน้าเวที โอ้โห เต็มทุกพื้นที่แล้วค่ะ เอาเริ่มทำการแสดง3 ทุ่มค่ะ ตอนนี้2 ทุ่มครึ่งแล้วอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ เจ้าภาพมารอเปิดงานแล้ว มาได้เลยค่ะ บ้านนาวังค่ะวันนี้ อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับขอบคุณค่ะ